กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Avabel Classic นะครับผมแหมก็ย้อนรอยเกม MMO ในตำนานบนมือถือเลยนะครับเกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมที่อยู่มานานนะครับเวอร์ชันปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่แต่ว่ามันเล่นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันเปลี่ยนไปเป็น auto และเรียบร้อยนะฮะอันนี้เขาก็เลยแบบว่าออกเวอร์ชันคลาสสิกมาสำหรับคนที่โหยหาความรู้สึกเก่าๆนะฮะเรื่องของกราฟิกก็ดูดีขึ้นกว่าสมัยนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามือถือของเราในสมัยนี้ครับมันน่าจะเล่นเกมสมัยก่อนได้แบบชิลๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดถึงก็ลองกลับมาเล่นได้นะครับการเล่นจะแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ มาว่าในเรื่องของ ID ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับก็จะมีแบบไม่ต้องล็อกอินก็ได้ก็คือกดกากบาทไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใจที่จะล็อกอินนะครับก็ให้กดเมนูด้านซ้ายล่างนะครับก่อนเข้าไปในเกมนะแล้วมันก็จะมีด้านขวาโผล่ขึ้นมาเห็นคำว่า Account ใช่ไหมครับเนี่ย ก็กดคำว่า Account เข้าไปได้เลยนะครับก็จะเจอหน้าตาเหมือนเดิมนะครับก็เวลาสมัคร ID ก็คือทำตรงนี้นะครับ Register เสร็จแล้วครับเขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกเบอร์โทรศัพท์เห็นไหมอันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นประเทศไทยเนาะ และด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราก็ใส่ไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะก็เวลาที่เราจะทำการล็อกอินไอตัวของค่าย Asobimo เนี่ยหลังๆมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยก็คือจะใช้ตัวของเบอร์โทรศัพท์ของเราเป็นหลักอันนี้คือขั้นตอนการสมัครนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะใส่ล่ะสมมุติเราย้ายไปเล่นเครื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าตอนที่ท่านผู้ชมกดคำว่า account เนี่ยมันมี2ปุ่มใช่ไหมให้เรากด retrieve แทนแค่นี้เองครับแล้วมันก็จะเปิดหน้าตาเหมือนเดิมขึ้นมาแล้วก็ให้เราใส่ตัวของเบอร์โทรศัพท์ของเราแค่นี้แหละมันจะเป็นการยืนยัน ID ของเราเนี่ยผ่านหมายเลขโทรศัพท์ครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับเราก็จะเจอแสงแบบนี้ครับอยู่บนหัวครับมันจะคอยบ่งบอกว่าเราจะต้องไปคุยกับ NPC คนไหนครับเมื่อเดินมาใกล้ๆแล้วแตะที่รูป NPC ได้เลยนะครับเขาก็จะสอนการเล่นค่อนข้างง่ายครับง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีนิ้วบอกเลยว่าให้แตะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะในการส่ง quest ในการรับ quest นะอะไรแบบนี้ครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้อัตโนมัติแบบ 100% นะฮะคือมันไม่มีอัตโนมัติเลยจะดีกว่าเราต้องมานั่งกดเองเดิน quest เองอะไรเองเนาะตามสไตล์เกม MMO สมัยก่อนเลยเป๊ะๆนะครับใครที่อยากจะ auto โคงโต้ quest อะไรเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีนะครับเดี๋ยวลองเดิน quest ให้ดูในเมืองสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับคือมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอ่ะมันง่ายกว่าสมัยก่อนครับเพราะว่ามันมีแสงบอกชัดเจนเลยต้องไปคุยกับใครอะไรยังไงและเดี๋ยวเราเดิน quest ไปสักพักหนึ่งครับมันจะมีตัวของอาชีพให้เราเลือกนะครับ นี่ครับมาถึงเรื่องของการเลือกอาชีพแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมี Warrior นะครับท่านผู้ชมสามารถดูด้านซ้ายได้ครับเขาจะมีบอก status ว่าควรจะอัพอะไรนะครับก็ดูตรงนี้เป็นหลักเนาะแล้วก็มีคำอธิบายตัวของอาชีพเล็กน้อยด้วยนะครับนี่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันก็จะมี Warrior นะฮะอันนี้เน้น Strength นะครับ Thief ก็คือจะเน้น Strength เหมือนกันนะฮะแล้วก็มี Gunner ครับอันนี้ก็เน้น Strength เหมือนกันครับ Gunner นี่คือปืนเนาะยิงระยะไกลอะไรอย่างนี้นักเวทครับเน้น INT ครับผมก็เป็นนักเวทมันจะมีอยู่ 2-3 อาชีพด้วยกันนะฮะอย่างเช่น Magician เนี่ยจะเป็นนักเวทที่เขาใช้ไฟกับน้ำเป็นหลักอะไรอย่างนี้ส่วน Acolyte ก็คือใช้ INT เหมือนกันนะครับก็คือเป็นสายสนับสนุนนั่นเองครับแล้วก็มี Lancer ครับเป็นสายหอกซึ่งอันนี้เขาบอกว่าต้องใช้ค่า INT นะครับตัวนี้นี่ได้ทั้งการโจมตีระยะใกล้แล้วก็ใช้เป็นเวทมนต์นะฮะ ส่วน Rogue นะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของ Thief นั่นแหละ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ skill เนี่ย ถ้าไม่มั่นใจอะไรยังไงเนี่ย เวลาเราเลือกอาชีพแล้วกดตัว skill ดูได้นะครับ มันจะมีบอกเลยว่า เฮ้ย ตัวละครอาชีพเนี้ย skill tree เป็นอย่างไร แตะดูได้นะครับ เพราะนั้นใครที่อยากจะเล่นอะไรเงี้ยแล้วไม่มีความรู้มาก่อนเลย ก็แนะนำให้ศึกษาตรงนี้เยอะๆแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ตลอดเวลานะครับ คืออาชีพที่เราเป็นตอนแรกคือ Novice ไง พอเราแบบเลือกอาชีพอะไรไปก่อนแล้วเนี่ย เราสามารถกลับไปเป็น Novice อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนอาชีพพวกนี้ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า แต่ละอาชีพเนี่ยมันจะมีเลเวลอยู่ นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมเล่นได้ทุกอาชีพด้วยการสร้างเพียงตัวละครเดียว คือมันสร้างตัวละครอื่นไม่ได้อะมันได้แค่ตัวเดียวด้วยเหตุผลนี้นี่แหละ <laughs> โอเค อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ Rogue ใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Archer Archer เกมนี้จะเน้น Int นะครับ เน้น Int ส่วน Mage ก็จะเน้น Int เหมือนกัน อ้าว แล้วต่างกับ Magician อย่างไรนะฮะ Mage เนี่ยก็คือเขาจะใช้ skill กับธาตุลมเป็นหลักนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Sense นะครับ อันนี้ก็คือจะเน้นเรื่องของ strength ครับเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยมาในแนวแบบ martial art อะไรเงี้ย ก็ศิลปะการต่อสู้หมัดมวยอะไรแบบนี้นะครับมันก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันจะเล่นอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่น Magician กันแล้วกันนะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะฮะ แล้วก็กด yes แค่นี้แหละก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนอาชีพอื่นก็มาคุยกับไอ้คนนี้แหละจำไว้นะ NPC อยู่ตรงไหนในเมืองบ้างแล้วก็มาคุยกับคนเดิมได้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการ reset skill reset status หรือว่าจะกลับไปเป็น novice class อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ไปเลือกอาชีพอื่นเข้าใจยัง เออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้วก็เดิน quest ต่ออีกหน่อยหนึ่งครับ อ๋อ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนอาชีพอ่ะ พยายามทำ quest ในเมืองให้เยอะๆนะครับ จนกว่าเราจะได้อุปกรณ์นะ เพราะว่านักเวทเนี่ย คือไม่ได้ถือดาบไง และอาวุธที่เราได้มาเป็นอย่างแรกมันคือดาบถูกไหมครับ เราก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้คาถาอะไรเงี้ย นี่ไงเห็นไหมทำ quest แป๊บเดียวเองได้ของของนักเวทแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปใส่ของนะ ก็เวลาการใส่ของก็คือเดี๋ยวเราเปิดกระเป๋าเลยครับ นี่ไงเกมมาสอนอยู่ เปิด character นะครับ แล้วก็ไปที่ equipment นะครับ แล้วก็กดคำว่า suggest equipment ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่ที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับเราให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า มันจะเปลี่ยนไปใช้คาถาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ถือคาถาเนี่ยนักเวทมันใช้ skill ไม่ได้ไง มันก็จะเสียตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับสิ่งที่เกมสอนต่อเลยคือการอัพ status ครับ ให้ไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ดูด้านขวาล่าง status up เห็นไหม แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าแต่ละอันคืออะไรกด status explanation ได้ด้านขวาบนนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ Strength ก็คือจะเน้นโจมตีใช่ไหมครับ Int ก็คือเน้นเวทโจมตีนะครับ Wit นี่คือจะเพิ่ม HP แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ ส่วน Men นะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่ม SP นะครับ แล้วก็พวกพลังป้องกันเวทนะฮะ แล้วก็อันสุดท้าย Dex เป็นพวก Critical นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นนักเวทก็คือต้องอัพ Int กับ Mentality ใช่ไหมครับสองอย่างด้วยกันเนาะก็ Int จะได้ยิงแรงๆครับ Mentality จะได้เพิ่ม Max SP อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เวลาเราจะอัพก็เดี๋ยวแป๊บนึงกดผิดกดเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ แล้วก็บวกได้เลยยาวๆ มีแต้มให้เยอะครับ กดค้างได้เลยนะครับ ผมเล่นนักเวทผมเอา Int ไปก่อนเลย 60 ครับ เดี๋ยวค่าอื่นค่อยว่ากัน เอา Int ไปก่อนครับ จะได้ยิงแรงๆเห็นไหมอันนี้ Magic Attack เพิ่มขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวเชียวครับ กดโอเคเพื่อตกลงเลยนะ เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนี้เนี่ยควรจะไปอัพ skill นะก็แต่ว่า quest มันให้เป็นนู่นแล้วว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพ skill ก่อนแล้วกัน เปิด character ขึ้นมาครับเราไปที่ skill นะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายนะครับ มันจะมีตัวของ mage อยู่เห็นไหมครับ magic อ่ะดูดูดีดูดีด้านซ้ายเห็นไหมคือ novice ก็คือจะมีพวกโจมตีกระโดดอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนอาชีพมาแล้วมันจะมีอีก tab หนึ่งของผมก็คือจะเป็น magi เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวอัพ skill ไว้ก่อนแล้วกัน เวลาจะอัพก็คือแตะปุ๊บกด level up ได้เลยนะครับ คือผมจะต้องหาธาตุไฟก่อนเนี่ยผมจะเล่นธาตุไฟเนี่ยอัพไปให้หมดเลย น่าจะได้ถึงแค่นี้ปะเออเนาะหมดแล้วมั้งอันอื่นยังอัพไม่ได้ครับต้องอัพเท่านี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ท่าอะไรแรงขึ้นก็อย่าลืมไปอัพด้วยกันละกันเนาะ เสร็จแล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับ กด yes โอเคครับ มันก็จะทำการเรียน skill ให้เรานะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรามี skill แล้วก็อย่าลืมไปติดที่ shortcut นะครับ ก็เมนูด้านซ้ายบนสุดเลยเห็นไหม change shortcut นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ท่านี้ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ confirm นี่เห็นไหมก็ใส่ไปให้เรียบร้อยครับ เอาละคราวนี้ครับ น่าจะได้เวลาต่อสู้แล้วนะครับ ไปคุยกับคนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เรารับ quest ไปสู้ monster ชั้นแรกแล้วนี่ไงครับ3ตัวครับผม จัดไปตัวละ10ถูกแล้วเนาะตัวละ10นะครับ มี3ตัวตัวละ10ก็30ตัวนะครับ ก็เวลาจะไปก็คือต้องคุยกับคนนี้นะ แล้วมันก็จะมี dungeon ให้เราเลือกครับว่าจะไปชั้นไหน ช่วงแรกก็คืออยู่ชั้นแรกนะครับ ไปกันเลยไป เข้ามาก็ปรากฏว่ามี monster มาล้อมรอเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมใช้ skill เลยแล้วกันเนาะไม่เนี่ยเป็นไงล่ะ จอสั่นด้วยนะครับ เราเป็นนักเวทครับ ไม่ต้องโจมตีธรรมดาเลยก็ได้นะ mana เรามีค่อนข้างเยอะในช่วงแรกนะครับ ก็ใช้ skill ไปเลยครับ โชะโชะโชะนี่เป็นไงล่ะ ยิงไปยิงไปเออ ส่วนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแน่นอนครับ เราสามารถ add เพื่อนกันได้ครับ เข้าปาร์ตี้ได้เนาะเนื่องจากว่ามันเป็นเกมแนวMMO นะฮะทำได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการทำยังไง ก็ดูด้านล่างมันจะมีคำสั่ง community เห็นไหมครับเออที่เป็นรูปคน 3 คนอ่ะเราแตะเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีหาเพื่อนกับตั้งปาร์ตี้เห็นไหมครับ สร้างกิลด์ก็มีนะ อันนี้ก็ไปลองดูกันเองแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมลอง add เพื่อนดูก่อน กดไปที่ friend นะครับ แล้วก็ไปที่ Search Player นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราพิมพ์ด้วยนะ ก็ลองพิมพ์ดูกันแล้วกันด้านบนนะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ชื่อถูกเพื่อนก็คงออกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับเพื่อนแนะนำที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเราอะเราก็สามารถกด submit เพื่อที่จะ add เพื่อนได้ อะไรแบบนี้เป็นต้น ก็ลอง add อันดูกันเองก็แล้วกันเนาะ ส่วนคนที่ยืนข้างๆทำอะไรได้บ้าง เราแตะที่ตัวเขาไม่ได้นะครับ คือเราจะต้อง add เป็นเพื่อนกันก่อนนะพอเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยรายชื่อเพื่อนมันจะอยู่ตรงนี้ไง อันนี้คือ ID หลักของผมที่เล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถแตะดูรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเรื่องของการดิวของเดียวของผมไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะครับ มีแค่แบบว่าเนี่ยชวนปาร์ตี้จากระยะไกลแล้วก็ลบเพื่อน แล้วก็รายงานเพื่อนเห็นไหม คือมันอาจจะมีก็ได้ไง แต่ว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงอ่ะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าความทรงจำเลือนหายไปแล้วครับ เกมนี้ต้อง 6-7 ปีแล้วเนาะ แล้วก็มันไม่ได้เล่นเหมือนสมัยก่อนด้วย สมัยก่อนมันไม่ได้เล่นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละก็ปล่อย skill ใส่ monster อย่างเดียวครับให้ครบ10ตัว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันครบก็คือเราคลิกที่บริเวณด้านซ้ายได้ครับที่มันเป็น quest อ่ะ มันก็จะเปิดตัว quest ขึ้นมาคอยรายงานครับนี่เห็นไหมครับผมฆ่าอีมูไปแล้ว6ตัวอะไรเงี้ยอ่ะก็สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับฟาร์มอย่างเดียวปล่อย skill อย่างเดียว พอสู้เสร็จแล้วนะครับ แตะที่ quest ขึ้นมากด report ได้เลยนะครับ มันจะมีคำสั่ง transfer ก็คือ warp ไปหา NPC ส่ง quest เลยทันทีนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยเห็นไหมและหลังจากนี้ทำอะไรทำอย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆ เดินตาม quest รับ quest นะครับ มันก็จะให้แบบว่าเราตะลุยใน dungeon ไปเรื่อยๆ เปิดไปทีละชั้นชั้นชั้นอย่างกับ Sword Art Online อะไรเงี้ยค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มันจะมี NPC ที่อยู่ในเมืองด้วยนะ ที่เขารับ quest นะครับ มันจะมีอยู่คนนึงก็คือคนที่เขาให้ของเราอะจำได้ปะเออถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาไป อันนี้มันเป็น quest ต่อสู้แล้วไง ผมยังไม่ไปแป๊บนึงเดี๋ยวขอเดิน quest ในเมืองก่อนนะฮะ มันจะมี NPC คนหนึ่งที่แจก quest อยู่คนนี้คนนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองคุยนะ แล้ว quest ย่อยของคนนี้ครับก็คือเขาจะสอนว่า NPC แต่ละคนน่ะมันทำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ลองดูนะ พอดี quest น้องเขายังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาเดินชมเมืองก่อนกันแล้วกันครับ ไปดูฝั่งซ้ายหน่อยว่ามีอะไรคร่าวๆบ้างนะฮะ มาดูคนนี้สิ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเลเวล 16 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้าใช้ตลาดกลางตรงนี้ได้ อันนี้เรียกว่าตลาดกลางได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราวางขายของเนี่ย 48 ชั่วโมง ถ้าเกิดไม่มีคนซื้อเนี่ยมันจะเด้งกลับมาที่ตัวเราโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นครับว่าการดีลของอ่ะไม่มีแล้วนะครับ ก็คือจะใช้ผ่านตลาดกลางตรงนี้แทนนะครับวิ่งไปดูต่อคนนี้ใครเอ่ย Synthesis ซึ่งคนนี้เขาเอาไว้ craft ของนะครับ มันก็จะมีของหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเป็นพวก orb ใช่ไหมก็สามารถ craft ได้นะครับ พวกmaterial พวกวัตถุดิบต่างๆ อะไรอย่างนี้ ก็ลองดูกันแล้วกันครับ มันมีส่วนของการ craft ของหลายๆคนนะ ไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียว คนนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกแบบคริสตัลอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อันนี้ข้ามไปกันแล้วกัน แล้วก็มีblacksmith นะครับ ก็คนนี้แน่นอนครับ เอาไว้ใช้ในการตีบงตีบวกทั้งหลายแหล่จะอยู่ที่คนนี้หมดเลยนะครับ ก็มาทำที่ตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวลอง enchant ตัวของคาถาดูหน่อยสิ กด enchant ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าผมมีวัตถุดิบพอดีครับ อันหนึ่ง Broken Accessory นะครับ ก็สามารถแตะแล้วก็กด move ที่อยู่ด้านล่างได้นะครับ มันจะมีปุ่ม move อยู่ เนี่ยแหละ แล้วมันก็จะมีบอก progress ด้านขวาล่างนะครับว่า ถ้าเกิดใช้วัตถุดิบอันนี้เนี่ยแล้วเลเวลมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ ปรากฏว่าไม่ขึ้นเลย เพราะว่ามันน้อยไง มันต้องมีมากกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็ลองมาดูนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นโซนของการอัปเกรดนะครับ อาจจะไม่ได้สาธิตให้ดูหมดนะฮะ แล้วก็ ต่อไปตรงนี้ยังโล่งอยู่ครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีใครนะ ผมลืมไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นคนที่เอาไว้แต่งหน้าทำผมตัวละครนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ที่นี่นะฮะ เห็นไหม ส่วน NPC ข้างๆกันเกี่ยวกับอวตารนะครับหรือว่า costume แหละแต่ว่าเขาบอกต้องเลเวล16 ก่อนนะครับถึงจะเข้าร่วมการแข่งขันประกวดอวตารได้นะครับอันนี้ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันแล้วก็หันหลังมานิดนึงครับจะมีร้านค้าเปิดอยู่ตรงกลางนะครับเขาก็จะขายพวกของนี่ไงนี่ไงนี่ไงขายอวตารด้วยลองเข้าไปดูดิต้องเรียกว่าเป็นการ craft จะดีกว่าคือมันจะมี item ปรากฏที่ด้านขวาล่างด้วยเห็นไหมด้านขวาเนี่ยมันที่มีบอกว่าต้องหาอะไรมาบ้างแล้วใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นช่วงแรกก็อาจจะยังไม่มี costume หรืออวตารไปก่อนนะฮะแล้วก็จะมีนี่นะครับเป็นตัวของสัตว์ขี่นะครับมีด้วยนะครับเนี่ยมีสัตว์ขี่ด้วยนะเขาใช้คำว่า mount นะครับแสดงว่ามันขี่ได้นะครับแล้วดูของนี่ต้องใช้ดิโอ้โห หากันเป็นผมว่าเป็นวันเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยหาของแต่ละอย่างเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยสงสัยต้องเปิดบอทจริงๆ <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวกซื้อขายของได้นะครับเผื่อเรามีของที่ไม่ใช้แล้วก็ขายตรงนี้หรือว่าซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆได้อะไรแบบนี้นะ โอเคโซนตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอวิ่งไปตรงนู้นครับตรงไปยาวๆเลยนะฮะ คนนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้ก็คือคนที่เอาไว้เปลี่ยนอาชีพนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีตัวของ dungeon ด้วยนะฮะนี่อยู่ในนี้อยู่นี่ ซึ่ง dungeon เนี่ยเราก็สามารถมาคุยกับ NPC เพื่อทำการสร้าง dungeon ได้นะครับหรือว่าเราจะไปจอยคนอื่นก็ได้นะถ้าเกิดมีคนสร้างอยู่ก็จอยได้นะครับนะเราลองกด create room ดูก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างหลากหลาย dungeon นะครับแล้วมันก็จะใช้ตัว DP เป็น dungeon point อะครับก็คือมันเต็มที่100อะก็สามารถที่จะเอามาลงได้จนกว่าจะหมดนะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะแล้วก็จะมี พวกอีกคนนึงด้วยอยู่ตรงนี้นี่ขอคุยก่อนนี่ คนนี้ก็สามารถสร้าง dungeon ได้เช่นเดียวกันนะครับลองกด create room ดูเห็นไหมมันจะเป็น dungeon คนละประเภทกันครับซึ่งอันนี้จะเห็นว่ามีเป็น guild dungeon ด้วยนะครับเข้าร่วมกันแบบกิลนะครับที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะก็เป็นอีก dungeon ประเภทหนึ่งนะครับเป็น technical battle นะครับ ซึ่ง dungeon เนี่ยคือจะเป็นการรวมพลังกันระหว่างของคนในทีมนะฮะมันจะมี monster ออกมาเรื่อยๆครับเขาก็จะดูว่าภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยเราฆ่า monster ไปได้กี่ตัวอะไรแบบนี้ครับก็ลองมาดูกันแล้วกันครับมันจะมี dungeon แบบนี้แหละและในอนาคตก็คงมีมากกว่านี้นะครับแบบ dungeon กิจกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ กลับมาที่เมืองนะครับก็วิ่งวนต่อเลยกันแล้วกันคนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับตะลุยหอคอยอ่ะแต่ว่าเขาบอกว่าต้องมี clan ก่อนถึงจะเข้าได้นะครับส่วน2คนนี้เกี่ยวกับ PVP Arena ทั้งหลายแหล่นะครับใครอยากจะวัดก็มาวัดได้ที่ตรงนี้นะครับส่วนอันนี้คุยแล้วเขาบอกว่าเกี่ยวกับการจัดการ quest อะแต่ว่าคุยแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย quest ก็ไม่มีให้รับอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกิลครับถ้าเกิดอยากจะหากิลอยู่อะไรเงี้ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับจะหากิลอยู่จะสร้างกิลเองก็ได้อันนี้แล้วแต่ครับทำได้ครับ เอาล่ะแล้วทีนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนมันจะมีพวกร้านค้าอะไรเงี้ยลองดูนะคือเนื่องจากตอนนี้ครับเขาจะมีพวกแบบกิจกรรมแจกให้เราเปิดกระป๋องฟรีทุกวันนะก็คือเปิดเมนูขึ้นมาเนี่ยเมนูมันซ่อนอยู่เห็นไหมนั่นแหละมันจะมีพวก free pack เห็นไหมครับเนี่ยเปิดกระป๋องฟรีทุกวันนะครับใครอยากจะเติมก็เติมเองครับอันนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้เติมแต่ก็คือจะเข้ามาเปิดฟรีทุกวันนะครับเผื่อได้เอาอาวุธอะไรเท่ๆนะครับจัดไปดิ สักรอบหนึ่งเป็นไง ขอแบบดีๆเลยขอดีๆเลย คาถา5ดาวไปเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นแค่หมวกเฉยๆนะฮะอันนี้แหละฟรีวันละครั้งนะอย่าลืมมาเปิดนะส่วนสายเปย์ก็จัดไปครับมันมีเปิดแกปองนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปรับรางวัลฟรีด้วยนะเห็นไหมพวก achievement พวกรางวัล level up login bonus อะไรอย่างเงี้ยก็คือรับฟรีได้หมดนะครับก็ลองเช็คดูที่เมนูที่มันแอบไว้ด้านซ้ายบนเนี่ยเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะฮะส่วนร้านค้าอื่นๆก็ด้านบนเห็นไหม shop box shop ต่างๆก็จัดการเองแล้วกันครับคงไม่มีอะไรพูดมากนะครับเพราะว่าผมจะไม่เติมนะฮะส่วนเมนูอื่นๆที่อยู่ด้านล่างที่ ยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือจะมีตัวของ option ใช่ไหมครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับตรงกลางหน้าจอนะฮะกดมาแล้วมีอะไรบ้างจะสังเกตว่ามี config นะครับเอาไว้ทำการปรับพวกกราฟิกต่างๆเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้เลยทีนี้เกมนี้มันปรับ 60 fps ได้แต่ว่าท่านผู้ชมต้องเลื่อนหาคำว่า system นะครับดูด้านซ้ายเห็นไหม เลื่อนหาคำว่า system นะครับมันจะมีปรับ FPS อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ไม่ใช่ 60 fps ปรับได้นะครับปรับได้ และท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวมันมี auto play ด้วยเหรอมีนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการซื้อก่อนครับมันเป็น Exclusive Item ครับไปลองดูที่ร้านค้านะครับมีการปล่อยบอทนะครับตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าที่จุดเกิดอ่ะมีคนใช้ skill รัวๆรัวๆเลยวะตอนแรกผมนึกว่าเขา macro แต่พอเปิด option ดูอ๋อเปล่าไม่ใช่ macro มันมีของขายที่จะทำให้เราสามารถปล่อยบอทได้นั่นเองครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไปอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องของภาษาผมไม่เห็นนะครับก็มันปรับไม่ได้อะผมเปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาไทยแล้วมันก็ไม่มีภาษาไทยนะใครที่รู้ว่ามันมีภาษาไทยปรับตรงไหนหรือว่าในอนาคตมันจะมีอะไรก็แวะมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันแต่คือตอนนี้หาไม่เจอจริงๆครับมันไม่มีภาษาไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับเอาให้ดูเพียงแค่นี้แหละนะครับเนื่องจากเป็นเกมเก่าแล้วเนาะสมัยก่อนก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับใครที่คิดถึงก็กลับมาจัดได้เลยนะกับ Avabel Classic ครับผมบ๊ายบายครับ